ค่ะเขาบอกว่าเปลี่ยนความคิดนะคะชีวิตจะเปลี่ยนฝันที่วิเชียรนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะขอขอบคุณพี่เหมียวพันนีจินดิตพี่ศักดิ์ศิริศักดิ์จินดิตนะคะก็โค้ชตลอดเส้นทางนะคะอาจารย์ปิติพัฒน์อาจารย์กิตรวีแล้วก็คลาวไดมอนด์อาจารย์นัทธีอาจารย์วณิชเอกอัครจิราธรค่ะปรบมือให้กับทั้งหกท่านเลยนะคะก็ต้องบอกว่าอดีตจูก็เป็นวิสัญญีพยาบาลนะเหมือนพี่จอยนะคะทำงานอยู่ในห้องผ่าตัดนะคะเป็นครูโยคะแล้วก็ทำงานหลายอาชีพนะคะรับจ็อบข้างนอกด้วยนะคะอยู่โรงพยาบาลเอกชนอีกสี่โรงพยาบาลนะคะที่บ้านทำวงดนตรีทำพระนะคะมีธุรกิจส่วนตัวเราทำเยอะจูมั่นใจว่าทุกๆคนนั่งตรงนี้เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคือจูอยากสบายตอนแก่นะคะเหมือนที่รูปแบบชีวิตที่น้องๆว่าเลยว่าหกสิบปีเราฝันไว้เลยว่าเราอยากเป็นคนหนึ่งที่เราไม่ต้องทำงานหนักนะคะเพราะว่าตอนนี้คือบางคนหกสิบ เจ็ดสิบแล้วยังเหนื่อยอยู่เลยแต่จูอยากหกสิบแล้วจูอยากเกษียณแต่ก็ต้องโชคดีมากๆนะคะว่าเจ็ดปีที่แล้วตัดสินใจนะคะที่จะเลือกเครื่องมือนี้อีกเป็นอีกอาชีพหนึ่งของชีวิตนะคะทำให้วันนี้จูสามารถเรียกว่าประกาศอิสรภาพทำให้เกษียณเร็วนะคะก่อนที่ตั้งเป้าหมายไว้สิบสองปีนะคะตอนนี้เป็น Success More แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆนะเริ่มแรกจูก็เข้ามาด้วยเรื่องของสุขภาพนะคะมีปัญหาไซนัสอักเสบเรื้อรังมีเข่าเสื่อมมีไมเกรนนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนเริ่มแรกประทับใจเรื่องผลิตภัณฑ์แต่ทำไมถึงเปิดใจเข้ามาธุรกิจก็ต้องบอกว่าเหมือนทุกๆท่านที่นั่งมาฟังนะคะที่ได้มาฟังตอนนี้นะคะจูจูรู้สึกว่าตอนที่นั่งฟังเนี่ยจู get ในเรื่องของเงินสี่ด้าน จู get กับคำว่าการวิ่งหาเงินกับเงินวิ่งหามันคืออะไรเพราะเราเป็นคนที่วิ่งหาเงินมาตลอดชีวิตนะคะรายได้หลักแสนต่อเดือนจูจับไหมจูทำได้นะคะแต่จูเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยคือยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราเนี่ยนะคะเป็นของภาคประชาชนจริงๆเราไม่เคยได้ใช้ชีวิตจริงๆเลยอะค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมากนะคะแล้วเรารู้เลยว่าอนาคตฉันไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้อีกแรงของเราน้อยลงทุกวันวันนั้นก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะขอบคุณพี่นุชเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่นุชนะคะ เดี๋ยวจะได้ฟังพี่นุชนะคะวันนั้นได้ฟังพี่นุชพี่นุชนะคะเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งขับรถนะคะมอเตอร์ไซค์มาจากปากพนังพี่นุชบอกว่าหกเดือนพี่นุชสามารถทำธุรกิจนี้โดยมีรายได้แตะหลักแสนวันนั้นนี่เหมือนใครเอาค้อนมาทุบหัวเราเลยค่ะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าต่อมเอะใจทำงานหันไปมองเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าที่ทำมาเนี่ยนะคะ ที่ทำมาไม่ใช่ไม่ดีนะคะมันดีแต่มันเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตไม่ได้นะคะวันนี้รายได้หลักหมื่นกับรายได้หลักแสนถ้าเราเลือกได้เราเลือกอะไรคะ
แสน
หลักแสนจริงไหมคะหลักแสนกับหลักหลายแสนเหมือนน้องๆบอกเลยถ้าเลือกได้เราเลือกอะไรคะ
หลายแสน
หลักหลายแสนถ้าเลือกได้เราอยากใช้ชีวิตแบบที่เราชอบไหมคะ ใช่แต่ว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตแบบที่เราชอบหรือยังคะ แต่จูอะนะคะพอมาฟังจูอยากใช้ชีวิตแบบที่ชอบ จูรู้เลยว่าไลฟ์สไตล์ของคนเป็นเวทีได้เลยนั่นเลยชีวิตของฉันนะฉันอยากใช้แบบนี้
อืม
เวลาของเราไม่ได้ยาวนะคะ ไม่ได้ยาวมากนะแค่ใช้ชีวิตแบบที่เราชอบบางทีมันยังไม่พอด้วยซ้ำจูผ่านมาหลายงานหลายอาชีพต้องบอกว่าวันแรกนะคะจูรู้สึกว่า Success More มันต้องยากมากเลย คนที่สำเร็จต้องเป็นคนที่เก่งนั่นคือความรู้สึกของคนวันแรกแต่จูอยากได้ผลลัพธ์จูไม่ถามหรอกค่ะว่ายากหรือง่ายจูถามนะคะพี่เหมียวคำเดียวว่าเรียนรู้ได้ไหมถามพี่เหมียวว่าแล้วจูต้องทำยังไงถึงประสบความสำเร็จพี่เหมียวบอกว่าเชื่อพี่เหมียวไหมจูเชื่อเพราะจูเห็นผลลัพธ์เห็นพี่เหมียวสำเร็จค่ะเขาบอกว่าเชื่อ upline ใช้สินค้าแล้วมาเรียนรู้จูรับเงื่อนไขของความสำเร็จแบบไม่มีข้ออ้างค่ะ ปิดโรงเรียนโยคะค่ะขายเวรหมดเลยค่ะเอกชนสี่โรงพยาบาลไม่อยู่ค่ะนี่คือสิ่งที่จูแลกถามว่าวันแรกๆมันไม่คุ้มหรอกค่ะเพราะรายได้ใน Success More หลักพันแต่หลักพันถามว่าเราดีใจไหมเราก็ดีใจนะ แต่จูรู้ว่าอนาคตมันได้อะไรไง เราทำธุรกิจเนี้ยไม่ได้มองเห็นด้วยตาค่ะแต่จูมองเห็นด้วยวิสัยทัศน์จูมองเห็นว่าอีกห้าปีจูจะเป็นใคร อีกสิบปีจูจะมีชีวิตแบบไหนนี่คือสิ่งที่จูมองเห็นในธุรกิจนี้แล้วทำให้เรามั่นใจแล้วทำให้เรามีความเชื่อกับธุรกิจทำให้เรากล้าแลกและกล้าลุยค่ะกล้าที่จะรับเงื่อนไขแบบไม่มีข้ออ้างเลยเพราะทุกงานบนโลกใบนี้ต้องการความเป็นมืออาชีพเท่านั้นเอง
อืม
จูเป็นพยาบาลมา ยี่สิบห้า ปี คือความเป็นมืออาชีพฝึกโยคะมา สิบ ปีกว่าจะเปิดโรงเรียน มันไม่ง่ายนะคะ ถ้าผิดพลาดนั่นหมายถึงอะไรพยาบาลจูขายังอยู่ในตารางนะแต่วันนี้ทุกครั้งที่เราทำธุรกิจเรามีโอกาสผิดพลาดได้หมดเลยเรามีทีมเรามีโค้ชค่ะขอแค่วันนี้นะคะให้เราตั้งใจอ่ะจูบอกเลยว่าหลายๆคนเข้ามาในธุรกิจเนี้ยทุกคนก็จะรู้สึกว่ายากจูเข้าใจอารมณ์นั้นนะคะในวันแรกแต่จูว่ามันไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะเรียนรู้ได้ค่ะ เพราะคนที่สำเร็จก็คือคนธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่งถ้าป สี่ ป หก สำเร็จแล้วทำไมเราจะสำเร็จไม่ได้คะ
จริง
ธุรกิจนี้มันอยู่บนพื้นฐานของเราเลยค่ะจูว่าใครๆทำได้ทำไม เอ อี ซี ทำได้คะ ก็มันเป็นกิจวัตรประจำวันน่ะมันคือการซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันน่ะคุณเห็นไหมอ่ะมันคือเงินก้อนเดิมอ่ะแต่วันนี้นะคะเราไม่ได้เอาเราเอาอะไรไปแลกคะกับเงินหลักแสนหลักล้านใน Success More เพราะฉะนั้นคุณต้องจัดเวลาค่ะ งานในวันนี้นะคะเจียดเวลาว่างๆทำไม่ได้นะคะเชื่อน้อยได้น้อยค่ะเชื่อมากได้มากค่ะไม่เชื่อก็ไม่ได้แต่ถ้าเชื่อสุดใจหลักล้านอยู่ในกระเป๋าเราแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ